SCG เมืองทองอันดับที่3นะครับพบกับบุรีรัมย์ เมืองทองตามหลังบุรีรัมย์อยู่4คะแนนเกมนี้ต้องการชัยชนะเพื่อทำให้แต้มมันหายเข้าไปเหลือแค่แต้มเดียวเปิดคอสมาโอ้โหจังหวะโฉบโมงลูกนี้ เริ่มต้นมาแค่นาทีเศษๆครับฮาเวียปาตินโยโฉบโมงนี้หลุดกรอบออกไปนิดเดียว
แม่ถ้าโดนหนาอีกนิดนึงนี่เข้าประตูแน่ครับ
ตัวสพลลาเทศนี่ยืนนิ่งไปแล้วครับจังหวะประกบตัวดูครับกาม่าเสียดาย เมืองทองสวนบ้างเริ่มมาแค่4นาทีมีจังหวะจบกันทั้ง2คนครับทั้ง2ทีมนะครับจังหวะยิงของเคตันซิวาไม่เข้า ติดทางด้านของศิวรักษ์ แต่ฟรีคิกเข้ามาแม่จังหวะมงหาหลังมงครับจังหวะนี้ปิยพลบอลค่อนข้างเบา ฟรีคิกบ้างธีรทรเปิดโอ้โหข้ามไปนู่นเลยครับธีรทรบุญมาทัน25นาทีนี้ผัดกันรุกกันรับมีจังหวะจบด้วยกันทั้งคู่นะครับ เตะมุมของเมืองทองเปิดมาโดนตัดแล้วจะสวนโอ้จังหวะล้มตรงนี้อ้าวยังลุกได้ครับครับเป็นจักรพันธ์แก้วพรหมลุยขึ้นมาโอ้โหด้านหลังเนี่ยเมืองทองมีอยู่คนเดียวครับเป็นสุริยาสิงห์มุ้ยอยู่คนเดียวไหลมาแอนเดสตูเนสเรียบร้อยเลยครับโอ้นี่เป็น
โอ้โห
counter attack ล้วนๆเลยครับแล้วสวยงามมากครับ1-0
คือจากจังหวะนี้เนี่ยมันมาตั้งแต่จักรพันธ์แล้วนะฮะโอ้โหจังหวะนี้สวนกลับมาครึ่งสนามครับลากมายาวเห็นมีตัวรออยู่ข้างในนะฮะเนี่ยเหลือบซ้ายเหลือบขวาปุ๊บปาดเข้ามาเป็นตูเนสฮะและตูเนสนี่มาจากด้านหลังเลยคุณเบียร์คุณฮะ
ก็วิ่งมาพร้อมๆกับจักรพันธ์นั่นแหละฮะจังหวะสวนกลับกลายเป็นว่าวิ่งเร็วกว่าเกมรับของเมืองทองนี่กลับมาพอเสียประตูยังฉกได้และยิงไกลลูกนี้พุ่งออกไปนิดเดียวครับ
ใช่ครับ
อดิศักดิ์ไกรสอน ทดเวลาดูจังหวะคอสก็มาตรงนี้วุฒิชัยมงแล้วโฉบมาจังหวะโอ้โหล้มลงไปในกรอบเขตโทษสุดท้าย ผู้ตัดสินอลงกรณ์ฝีมือช่างเป่าจุดโทษเลยครับ
โอ้โห คือ
สำคัญมากจังหวะนี้
จากจังหวะนี้เนี่ยคือ จะมอง มันจะว่า ไม่รู้จะพูดยังไงฮะคุณเบียร์คุณ
มันเป็นหลักเป็นเหลี่ยมฟุตบอลแล้วครับจังหวะใครจังหวะมันนะครับ
โอ้จังหวะของ วุฒิชัยเนี่ยบังเพื่อถึงบอลก่อนจุดโทษยิงโอ้โหไม่เข้าครับ แม่ประเด็นเลยหายไปเลยครับพอจุดโทษของเคตันซีวายิงไม่เข้าตรงนี้
ใช่ครับ
โอ้แฟนบอลเมืองทองเฮเกอร์ครับครึ่งแรกบุรีรัมย์นำ 1-0 นะครับครึ่งหลังมาเมืองทองลุยหนักเท้าซ้ายข้ามคานออกไป จังหวะขึ้นมาของทศพลลาเทศดูครับเตะมุม โหไม่มงจังหวะแรกเนี่ยติดศิวรักษ์แล้วบอลเด้งมาแถว2ยิงด้วยซ้ายโอ้โหข้ามคานครับ นี่ครับจังหวะเซฟแรกของศิวรักษ์แล้วแต่ว่าโอ้โหหน้าประตูนี้เยอะมากพยายามจะยิงให้หลุดบล็อกแต่ว่าไม่เข้ากรอบไปเลยบอลยาวของศิวรักษ์ครับบอลมาทางซ้ายที่ธีรทร โอ้โห
โอ้ ย
แล้วไปเตะปิยพลจังหวะนี้ ปิยพลจังหวะนี้มีเหลืองซึ่งครึ่งแรกธีรทรเหลืองไปแล้วครับ กลายเป็นเหลืองแดงโอ้โห เกมเหลืออีก30นาทีครับบุรีรัมย์เหลือ10คน
โอ้โห คือแต่จังหวะนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าออกอาการจริงๆครับสำหรับธีราทรมันก็ต้องเป็นใบเหลืองว่ากันตามกติกา
คือก็ไม่น่าเล่นจังหวะลักษณะหวดแบบนี้ครับ
ครับ คือเจ้าตัวอาจจะลืมด้วยว่าเหลืองไปแล้ว
พอเตะไปแล้วก็ยั้งนะครับยั้งแล้วแต่แหมลืมตัวไปแล้วแต่ก็ยั้งนะครับ
โอ้ก็เหลือ10คนครับคราวนี้เป็นเมืองทองลุยละยิงไกลโอ้โหลูกนี้ แม่สารัตครับจังหวะยิง
บอลจะไม่ได้ครับเนี่ย
โอ้โห
นี่ก็
แล้วดูครับขึ้นมาทางซ้ายสุริยะมงโอ้โหจังหวะเปิดของสุริยะนะครับจังหวะโฉบมงของเคตันซิลวา
มาเป็นชุดแล้วครับเมืองทอง
ดูมาอีกแล้วครับคราวนี้มาทางขวาคอสเข้ามาโอ้แล้วสกัดสุดท้ายยิงติดบล็อกไม่ได้ครับ ยังเก็บได้อีกทีไหลมาแถว2มิลานแม่เบาครับจังหวะยิงของมิลานดูบาโล ดูกับแฟนเมืองทองลุ้นสุดๆแล้วครับ จังหวะเข้ามาในกรอบเขตโทษโอ้หลุดอย่างนี้แล้วยิงโอ้โหจังหวะสุดท้าย
โอ้โห
โอ้โหคิมดองจิน
คือ จังหวะนี้เนี่ยโล่งๆกว่านี้ไม่มีแล้วนะฮะ
มาต่อเนื่องครับคอสเข้าไปในกรอบโขกลูกนี้แม่ไม่ได้แม่มาทุกทิศทุกทางเลยครับ
คือตอนนี้นี่โอ้โหนี่มาริโอรูยอฟสกี้นะฮะมาแอบดูแล้วเซ็งเลยเพื่อน
วันนี้ไม่มีชื่อครับมาริโอโอ้ขึ้นมากวินเกี่ยวมาโอ้โหกวินก็มาครับวันนี้ดูครับแล้วกัน โอ้ช่วงท้ายนี่บุกสุดๆเลยครับ แต่ว่าไม่พอครับกลายเป็น1ประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้บุรีรัมย์เอาชนะ 1-0 โอ้แล้วหลังเกมนี่
อย่าทำแบบนี้
ไม่ดีเอาซะเลยครับ
ยังมีเพื่อนมานี่ถ้าไม่เพื่อนไม่มา